วิธีเช็ควันหมดอายุของ internet เครือข่าย AIS สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้ก็จะมาสอนทุกท่านเช็ควันหมดอายุ internet ของเครือข่าย AIS นะคะ ทั้งซิมเติมเงินและก็ซิมรายวัน ขออภัยค่ะและก็ซิมรายเดือนสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะเช็คของซิมแบบเติมเงินเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการเช็คจะเป็นยังไง อันดับแรกเข้าไปแอปการโทร ตัวแรกนะคะจะเป็นวิธีการเช็ควันหมดอายุ internet ของซิมเติมเงิน ถ้าคนไหนใช้ซิมเติมเงินนะคะ ให้กดไปที่ ดอกจัน หนึ่งสองหนึ่ง ดอกจันสามสองสี่เหลี่ยม ย้ำอีกทีนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นการเช็ควันหมดอายุ internet ของซิมเติมเงิน หากท่านใดที่ใช้ซิมเติมเงิน ให้กดไปที่ ดอกจันหนึ่งสองหนึ่งดอกจันสามสองสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อมานะคะท่านผู้ชมตัวที่สองของเราจะเป็นวิธีการเช็ควันหมดอายุ internet ของซิมรายเดือน ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ใช้ซิมรายเดือนของเครือข่าย AIS ให้กดไปที่ ดอกจันหนึ่งสองหนึ่ง ดอกจัน สองสองสี่เหลี่ยม ย้ำอีกครั้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นวิธีการเช็ควันหมดอายุ internet ของเครือข่าย AIS แบบรายเดือน หากท่านใดที่ใช้ซิมรายเดือน ให้กดไปที่ ดอกจัน หนึ่งสองหนึ่ง ดอกจันสองสองสี่เหลี่ยม ย้ำอีกครั้งนะคะ ตัวแรกจะเป็นวิธีการเช็ควันหมดอายุ internet แบบเติมเงินของซิมเติมเงินนะ ดอกจันหนึ่งสองหนึ่งดอกจันสามสองสี่เหลี่ยม ตัวนี้คือซิมเติมเงิน ต่อมาค่ะสำหรับใครที่ใช้ซิมรายเดือน กดไปที่ดอกจันหนึ่งสองหนึ่งดอกจันสองสองสี่เหลี่ยมค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการเช็ควันหมดอายุ internet ของเครือข่าย AIS ทั้งแบบเติมเงินและรายเดือน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ